Okay, so we moved the room to Pakxong Danngnarm and อดบ่ได้เนาะต้อง อดบ่ได้ต้องอยากมาอยากให้เพื่อนๆเห็น เบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำแบบว่า อย่างหรู เนื้อที่ เนื้อที่หลายขนาดในห้องน้ำ สิมีเป็น มีเป็น bathtub and shower นะ ห้องน้ำ ตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้ใส่เสื้อผ้านี่บักใหญ่หากะเห็นนี่แหละ หากะเห็น hotel ที่แบบ มีตู้ใส่เสื้อผ้าให้หลายขนาดนี้ ส่ำกับว่าอยู่เป็นครอบครัวเลยนะ เบิ่งพวกเจ้าเบิดมีตู้ใส่เสื้อผ้าเบิดในนี้นะ It's like all that เบิดหั้น All that is ตู้ใส่เสื้อผ้า Big screen T V, working desk, high ceiling, bed, sitting area or sleeping area if you want. มันสิเป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะ เป็นได้ทั้ง ทั้งนั่งทั้งนอน ห้องนี้มาพร้อมกับของเล่น This room come with toy. That's that's playing toy right there. เบิ่ง high ceiling.
And I love this. I love this window. มัก มักหลาย window ใหญ่ๆจังซี้ มื้ออื่นเช้าสิถ่ายวิวตอน ตอนเช้าให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้กลางคืนบ่มีหยัง เบิ่ง hallway ซอยเนี่ยพวกเจ้า เป็นตาย้านบ่ มันเงียบนะ บ่ ช่วงนี้ยังบ่มี อั่น ยังบ่มีแขกมาพักเนาะ เพราะว่าหากะ หากะเปิด หากะเปิด แล้วก็ อ่า hotel นี่ก็อยู่ไกลเนาะ สิเว้า ลงขั้นได เออ มาเบิ่งก่อน มันจากเทิงๆ ฮะ เปลี่ยนเกิบบ่ เออ นี่มันล็อบบี้ทางลุ่มเด้อพวกเจ้า คาเวีย คาแต่เวียก คาเวียก Yeah, I stay here. ค้าน <laughs> ค้านย้ายตั้งสองสามมื้อหนึ่ง นี่มันเส้นทางจาก Pakxong เข้าไปในปากเซ กาแฟดังปากเซ อยู่โรงแรมสีนุก คาเฟ่สีนุก กาแฟสีนุกเด้อพวกเจ้า มากินกาแฟ เมื่อกี้นี้กินเฝอเนาะ ข้าวเที่ยงกินเฝอแล้ว ก็เลยแวะมากินกาแฟ กาแฟสีนุก มาเบิ่งเมนูเพิ่นว่าเพิ่นมีหยังให้เลือก เย็นเย็น มีหยังแหน่ มีหยังดังสุด <laughs> มีหยังมีชื่อเสียงสุด โมกา โอ้โมกาบานาน่า เอาลาเต้ก็ได้ เอาไอซ์ลาเต้เย็น